สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องของแม่หมอมาดามปีนะคะหรือว่ามาดามปีโฮโล Channel ใน YouTube นะคะคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปดวงในเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวราศีธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนนะคะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนแล้วก็วันศุกร์นะคะก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแม่หมอด้วยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปดาวพฤหัสย้ายของแม่หมอนะคะมันก็อาจจะมีแนวตั้งแนวนอนช่วงนี้จะเป็นวิดีโอแนวตั้งจะเยอะนะคะช่วงนี้ก็พยายามกำลังจะทำคลิปวิดีโอที่เป็นแนวนอนอยู่นะคะยังไงก็ฝากกด subscribe กดติดตามไว้ก่อนได้นะคะการดูในวันนี้ของแม่หมอจะใช้เป็นศาสตร์การพยากรณ์ด้วยอักษรรูนนะคะฉะนั้นวันนี้ก็อะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆนะคะสามารถเก็บไว้ได้เลยอะไรที่ไม่ดีนะคะก็กองไว้ที่คลิปนี้นะคะเรียกว่าอะไรที่มันเป็นคำเตือนเนี่ยเรียกว่ามันเป็นเหมือนทำให้คุณเนี่ยได้มีสติมากขึ้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันที่30เนี่ยดาวพฤหัส30 เมษายนนะคะดาวพฤหัสจะยกย้ายแล้วซึ่งก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเหมือนที่แม่หมอพูดไปในคลิปนั้นนะคะใครอยากมาดูดวงส่วนตัวก็จะแปะช่องทางไว้ให้เช่นกันเดี๋ยวเราไปเริ่มดูของราศีธาตุน้ำกันดีกว่าในเดือนพฤษภาคมนะคะชาวราศีธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนและคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนแล้วก็วันศุกร์นี่เป็นดวงในเดือนพฤษภาคมของคุณนะคะก่อนไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเก็บเป็นรายการโปรดหรือว่าคุณจะ
ต้อนรับ
repost ให้กับแม่หมอก็ได้นะวันนี้อัญเชิญไพ่รูนนะคะมาบอกเล่าคำทำนายของคุณในเดือนพฤษภาคมกันนะคะใครอยากรับก็รับใครไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคุณอยากรับนะคะให้พิมพ์คำว่า so be it ไว้ในคอมเมนต์นะคะเพื่อน้อมรับคำทำนายในแบบรูนกันนะจ๊ะใครถูกจริตเคมีตรงกันอยากมาดูดวงส่วนตัวโปรโมชั่นอยู่ใน Story TikTok นะคะตลอดเดือนนี้จนถึงวันที่15พฤษภาคมนะคะใครที่เช็คดวงกับแม่หมอมาดามปีนะคะเช็คลัคนาให้ฟรีตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะดูดวงก่อนถึงจะเช็คให้นะคะไม่ใช่ดูดวงฟรีแล้วเช็คฟรีนะอย่าสับสนนะจ๊ะช่วงนี้คือคนแบบสับสนมากนึกว่าพี่หมอดูดวงฟรีฉันไม่เคยดูดวงฟรีจ้ะนอกจากในไลฟ์สดเพราะในไลฟ์สดก็ยังต้องแบบจ่ายเป็นของขวัญเลยฉะนั้นใครอยากหาหมอดูดูฟรีพี่หมอไม่ใช่หมอดูที่ดูฟรีนะจ๊ะบอกไว้ตรงนี้เลย การไปแตะกรรมคนอื่นไม่ดูฟรีเด็ดขาดอ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะคะจะดูงานเงินความรักอาจจะนิดหน่อยนะคะแล้วก็ดูเรื่องของปัญหาอุปสรรคแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยยังไงก็ตั้งรับไว้ให้ดีคำทำนายในวันนี้เป็นแบบภาพรวม ก็อย่างที่บอกอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยฉะนั้นก็ดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆไปอะไรที่เป็นคำเตือนหรือว่าเป็นปัญหาเนี่ยก็ให้มีสติแล้วก็ตั้งรับให้ดีนะคะมาดูกันว่าเรื่องงานโอ้งานเป็นอย่างไรอุ้ย ธาตุน้ำเนี่ยน่าอิจฉาอยู่นะ มาสำหรับคนธาตุน้ำนะคะสิ่งที่พี่หมอเห็นชัดเจนเลยเนี่ยเป็นลัคนาที่เป็นลัคนากลุ่มธาตุที่น่าอิจฉามากๆเพราะว่าเรื่องของการงานนะคะตัวคุณเองมีเกณฑ์ได้งานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆไพ่ขึ้นโอเตลเนาะเป็นเหมือนแบบเป็นมีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองจะได้ขยับขยายไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นไปอยู่ในจุดที่มั่นคงขึ้นบางคนเนี่ยอาจจะสอบราชการไว้ มีการสอบราชการ มีการพยายามแบบขยับตัวเองให้ได้อยู่ในจุดที่แบบเฮ้ยอยากไปสอบราชการอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสสูงมากที่แนวโน้มในเรื่องของงานราชการจะชัดเจนมากขึ้น บางคนอาจจะไปสอบกพ.แล้วแบบมีเกณฑ์แล้วว่าได้แล้ว หรือบางคนไปสอบตรงกับหน่วยงานราชการนั้นมีเกณฑ์ได้แน่นอน ส่วนบางคนที่ทำงานบริษัทนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองเนี่ยจะขยับขยายมากขึ้นในเรื่องของการงานแบบชัดมากๆ บางคนเนี่ยพี่หมอมองเห็นว่ามันเป็นลักษณะเหมือนตัวคุณ น่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ไปอยู่บริษัทที่ใหญ่ขึ้น เป็นบริษัทที่อาจจะเข้าตลาดหุ้น หรือบางคนอยากย้ายงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายด้วยนะ แล้วค่อนข้างจะมั่นคงมากขึ้น เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงมากขึ้น หรือบางคนเนี่ยอยากเปิดกิจการเป็นของตัวเอง ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ แล้วก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นด้วย ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยบอกเลยว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ตัวคุณเองอาจจะต้องเหมือนกับวางแผนให้ชัดเจน อยากทำอะไรให้ทำแบบเต็มที่ ไม่วอกแวกเด็ดขาด คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่เยอเนาะ ไพ่เยอเนี่ยมันสื่อถึงว่า ถ้าเกิดตัวคุณเองตั้งใจมีแผนเป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนว่าอยากทำอะไรในเรื่องของการเงิน อยากลงทุนก็ต้องวางแผน 1 2 3 4 อยากจะใช้จ่ายหรืออยากจะเก็บ อยากจะลงทุน อยากจะวางแผนเก็บเงินก็ต้องทำ 1 2 3 4 เหมือนกัน เอาง่ายๆว่าทุกอย่างของคุณในเรื่องของการเงินจะสำเร็จได้ ถ้าคุณวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนอย่างชัดเจนนั่นเองแต่สิ่งที่ต้องกังวลเป็นพิเศษในเรื่องของไพ่ใบนี้ดีมากๆ แต่ว่ามันดันอยู่ ในเรือนที่เป็นปัญหา พี่หมอมองว่า ปัญหาในเดือนพฤษภาคมของคุณนะคะ สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อน ลองทะเลาะกับเพื่อน ระวังมีปัญหาเพราะคนใกล้ตัว บางคนเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องของศัตรูที่อยู่ใกล้ตัว บางคนเนี่ยเหมือนแบบเราไว้ใจใครมากๆ ช่วงนี้ก็คืออาจจะต้องระมัดระวังชัดเจนนิดนึง จะพูดอะไรกับใครก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น เพราะว่าไพ่ในตำแหน่งเนี้ยมันเป็นเรื่องของปัญหา นอกจากนี้ก็คือแบบ ให้ระมัดระวังการที่แบบเราพูดปัญหาของเราหรือเราพูดเรื่องของเรากับคนใกล้ตัวมากจนเกินไป บางทีเนี่ยต้องบอกว่าคนใกล้ตัวที่เราไปสนิทเนี่ยเขาก็ไม่ได้จะ น่ารักกับเราทุกคน ฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ นอกจากนี้เนี่ยค่ะ เรื่องของสุขภาพสิ่งที่เห็นคือต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพที่มาจากการแบบว่าจูจีดูดีโบ๊ะบ้าอะไรอย่างเงี้ย เดือนพฤษภาคมแบบใครชอบซุกซนบ่อยๆเนาะ แบบว่าเรามันคนฮอตอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดเกี่ยวกับโรคที่มาจากเพศสัมพันธ์ โรคที่มาจากการแบบ18บวกนะคะ นอกจากนี้เนี่ยคนที่มีคนคุยอยู่ก็ระมัดระวังจะติดโรคบางอย่างมาจากคนที่คุยอยู่ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ อาจจะไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง แต่มันเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่งที่มันดันติดมาด้วย เกิดจากการใกล้ชิดกัน หรือบางคนช่วงนี้มีเกณฑ์จะเป็นโควิด ซึ่งอาจจะติดโควิดมาจากคนใกล้ตัว อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน คือไพ่เนี่ยถ้ามันไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีอ่ะมันจะดี แต่มันดันไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นปัญหา แล้วก็สุขภาพ มันก็เลยทุกอย่างมันก็เลยต้องเป็นอีกแบบนึงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยบอกเลยว่าไพ่ขึ้นฮากาวนะคะ มันดูดุเดือด มันดูแบบหนักเหนื่อยมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหนักเหนื่อยไปในทิศทางแบบไหน แต่เท่าที่เห็นเนี่ยมีการฟาดงวงฟาดงาเกิดขึ้นทั้งตัวคุณตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย เป็น เป็นช่วงเดือนที่คุณรู้สึกจะอารมณ์ขึ้นลงง่ายเพราะว่าดาวมันย้ายแล้วอะไรเงี้ยบางคนก็อยู่ในภาวะที่แบบเหมือนจะดีเหมือนจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับคนที่ความรักความสัมพันธ์เพราะเท่าที่ดูคือจริงๆอ่ะความรักของคุณมันก็มีแนวโน้มที่จะดีแต่ว่าคุณเป็นประเภทใจร้อนไงฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะว่าดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรทิ้งไพ่ฮากาไว้แล้วนะคะมาดูกันว่าเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นในทิศทางไหนยังไงก็วันนี้นะคะใครถูกใจถูกจริตอยากมาดูดวงส่วนตัวโปรโมชั่นอยู่ใน Story TikTok ไปตามกันต่อได้นะจ๊ะบ๊ายบายค่ะความรักของชาวราศีธาตุน้ำกันดีกว่านะคะชาวธาตุน้ำก็จะเป็นกรกฎพิจิกมีนะคะสักครู่นี้ที่เปิดค้างเอาไว้ในดวงของคนธาตุน้ำเนี่ยก็มาดูกันต่อในเรื่องของความรักกันเลย
มาดูดวงความ
สำหรับใครที่เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเก็บเป็นรายการโปรดถ้าใครอยากรู้ว่าดวงพฤษภาจะเป็นยังไงก็ดูใน คลิปที่แม่หมอแปะเอาไว้ให้ได้เช่นกันนะคะมาดูกันดีกว่า ใครถูกจริตเคมีตรงกันอยากมาดูดวงส่วนตัวโปรโมชั่นจะอยู่ใน Story TikTok นะคะเข้าไปดูได้เช่นกันนะคะหรือจะเป็นช่องทางอื่นก็สามารถกด subscribe ได้เช่นกันใครกด repost ให้ต้องขอขอบคุณพระคุณเป็นอย่างยิ่งวันนี้เราจะพูดถึงทั้งของคนโสดและคนที่อยู่ใน status ไม่ชัดเจนนะคะสิ่งที่เห็นเนี่ยพลังงานจากหน้าไพ่นะคะไพ่ขึ้นฮากาววันนี้ใช้ไพ่รูนเนาะ ฮากาวเนี่ยเป็นเรื่องของการที่แบบมี หลายๆเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่คุณอาจจะต้องใช้ สติมากๆเพราะมันอาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรัก อาจจะทำให้คุณเป็นไบโพล่าได้เลยทีเดียวอาจจะมีอะไรมาค่อนข้างล้อเล่นกับความรู้สึกล้อเล่นกับอารมณ์ของคุณเอาง่ายๆว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยตั้งรับเอาไว้ให้ดีแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนโสดนะคะความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางใด มา วันนี้เราจะเปิดแค่3ใบแล้วจะพูดถึงทั้งของคนโสดและคนที่ไม่ชัดเจนเลยอันนี้ก็แซบพอๆกับจะบอกว่าอันนี้ก็แซบพอๆกับคนธาตุไฟเหมือนกัน จากหน้าไพ่เนี่ยบอกเลยว่า สำหรับใครก็ตามนะสำหรับคนโสดนะคะคุณอาจจะเป็นคนประเภทที่แบบว่าไม่ค่อยไปไหนไม่ค่อยขยับทำอะไรเหมือนบางทีรู้สึกเบื่อๆก็อยู่บ้านไม่ค่อยไปเจอผู้เจอคนไม่ค่อยเจอสังคมแต่ถามว่าอยากมีความรักไหมอยากมีจริงๆคนโสดที่เปิดมาเจอคลิปนี้คุณเป็นคนที่ไม่ได้แห้งเหี่ยวนะจ๊ะจริงๆเป็นคนที่แบบว่าร้ายลึกพอสมควรเหมือนกันนะคะอาจจะมีคนที่คุณเอาไว้แบบเอาไว้กินเล่นเอาไว้แบบคลายเหงาเอาไว้คุยอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนโสดแต่จะโสดแค่เฉพาะช่วงกลางคืนเป็นต้นไปนะคะจนถึงประมาณเช้านะคะหลังจากนั้นก็จะแยกย้ายอยู่ในจุดที่แบบอาจจะมีคนคุยแหละแต่ว่ามีคนเข้ามาคุยแหละแต่ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่แบบลีลาเยอะมาตรฐานสูงอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นจะอาจจะเหมือนกับอาจจะมีเข้ามาให้ได้ชุ่มฉ่ำหัวใจมีเข้ามาให้ได้กินได้ลิ้มลองนะคะแต่ว่าคุณมองว่าการมีความรักแบบจริงๆจังๆมันอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับคุณเนาะชาวธาตุน้ำแม่หมอก็เลยมองว่าคุณอาจจะมีได้พูดคุยแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นการพูดคุยแค่ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันหรือว่ามีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่คล้ายๆกันมันเรียกว่ามันเหมือนหาเพื่อนคุยอะแต่ตัวคุณเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีขนาดนั้นคือจริงๆอะคนธาตุน้ำอะเดือนพฤษภาถ้าอยากมีก็มีได้แต่แค่เหมือนแบบคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ take action เยอะลุยเยอะเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณก็เป็นคนประเภทที่แบบว่า ไม่ได้เดือดร้อนกับการที่ต้องแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่อย่างเงี้ยก็สบายใจแต่ว่าส่วนหนึ่งสำหรับคนธาตุน้ำเนาะมีเกณฑ์ที่จะเจอจากการเดินทางจากการเคลื่อนย้ายจากการไปข้างนอกบางคนก็เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางในการทำงานเปลี่ยนสถานที่ในการทำงานนะคะมันก็เลยทำให้ ตัวคุณเองอาจจะมีเกณฑ์เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆยังไงก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยมันจะไปจบตรงไหนเพราะเท่าที่ดูคือคุณก็ happy ดีด้ามีความสุขไม่ได้ทุกข์ร้อนกับการที่ไม่มีแฟนเนาะส่วนคนที่อยู่ใน status ไม่ชัดเจนนะคะเป็นเดือนที่อาจจะต้องเหมือนกับพาตัวเองและเขาเนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกัน ไปใช้เวลาร่วมกันไป take time ร่วมกันไปทำบุญร่วมกันหรือไปเที่ยวร่วมกันเพราะพี่หมอมองว่าเหมือนตัวคุณและเขาอ่ะอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่รู้สึกหนักอกหนักใจอยู่ ที่เห็นนะแต่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ในลักษณะที่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะรู้สึกว่า มันเหมือนมันเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจแต่ว่าคุณไม่กล้าพูดหรือเคลียร์กันเพราะว่าคุณก็กลัวว่าถ้าเกิดเคลียร์กันเนี่ยมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์หยุดชะงักมีปัญหาไม่สามารถไปต่อได้คุณค่อนข้างจะกังวลใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดคุณพูดไปแล้วมันจะดีไหมซึ่งจริงๆปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่คุณไม่เคยแก้ได้เลย อาจจะเป็นปัญหาคนเก่าเขาคนเก่าคุณหรือปัญหาเดิมๆหรือปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นกับ ตัวเขาที่เป็นเหมือนแบบปัญหาที่มันเคยแก้ไขได้แล้วแล้วสุดท้ายมันแก้ไม่ได้อาจจะแบบให้ระมัดระวังพวกเพื่อนเก่าๆอะไรเงี้ยที่มันจะแบบคอยเสี้ยมทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาซึ่งก็มองว่าจริงๆถ้าเกิดคุณแค่แบบ พยายามมีสติเคลียร์ใจกันบ่อยๆมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ อาจจะเพราะว่าด้วยตัวคุณเองก็กลัวว่าความสัมพันธ์จะไม่เหมือนเดิมมันก็เลยไม่ได้มีการพูดคุยกันแต่จากหน้าไพ่ที่เห็นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะคนโสดหรือคนที่อยู่ใน status ไม่ชัดเจนนะคะในเดือนพฤษภาคมคนที่ร้อนแรงสุดเนี่ยต้องให้พิจิกไปเลยต้องยกให้พิจิกไปเลยมีนเนี่ยค่อยๆดีขึ้นกรกฎเนี่ยให้ไปเน้นเรื่องอื่นแทนเพราะว่าความรักอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่โดยองค์รวมธาตุน้ำเนี่ยถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีคนโสดก็คือไม่เหงาไม่แห้งส่วนคนที่อยู่ใน status ไม่ชัดเจนก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการพูดคุยเคลียร์ใจกันเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณมันมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นมีพัฒนามากขึ้นอะไรที่มันเป็นปัญหาใหญ่ๆถ้าเกิดหันหน้าเข้าหาการปรับความเข้าใจกันมันก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะอย่างที่แม่หมอบอกคำทำนายเป็นแบบภาพรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยฉะนั้นก็น้อมนำดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆไปอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไว้นะคะถ้าอยากรับคำทำนายก็แค่พิมพ์คำว่า so be it เอาไว้นะคะยังไงก็ไว้กลับมาพบกันใหม่ค่ะ